ในปัจจุบันลิปสติกเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับผู้หญิงเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงาน ซึ่งแต่ละบุคคลนั้นมีความต้องการที่แตกต่างกัน ลิปสติกแบรนด์ alinda ของเราจึงได้เล็งเห็นว่าลิปเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้หญิงเป็นอย่างมากในชีวิตประจำวัน เราจึงได้ทำออกมา 4 รูปแบบ นั่นก็คือ ลิปบาล์ม ลิปติ้น ลิปกึ่ง matte และลิป matte ทุกคนสามารถเลือกใช้ตามโอกาส หรือตามแต่ละช่วงวัยของทุกคนได้เลยนะคะ แต่ลิปของเรามีความพิเศษ
ซึ่งก็คือ
มากกว่าลิปตัว ลิปแบรนด์ alinda ของเราใช้สารสกัดจากธรรมชาติ ทาแล้วไม่ทำให้ปากหมองคล้ำ เนื้อลิปมีความเข้มข้นสูงมาก และบำรุงริมฝีปากเราได้อีกด้วย แถมยังราคาจับต้องได้ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวลิปทั้ง 4 รูปแบบให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวลิปบาล์มของแบรนด์ alinda ค่ะสำหรับลิปบาล์มของแบรนด์ alinda นะคะ จะเหมาะกับช่วงวัยอายุ 12-15 ปีนะคะทนนานถึง 24 ชั่วโมง ส่วนสีนะคะจะเป็นออกแนวอมชมพูค่ะ สีออกธรรมชาตินะคะ ทาแล้วแบบดูเป็นสาววัยใสมากค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ จูบไม่หลุดด้วยค่ะ และไม่เลอะแก้วไม่เลอะหลอดแน่นอนค่ะ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพียงแค่คุณเลือกใช้ลิปบาล์มของแบรนด์ alinda ค่ะ เดี๋ยวจะมาสวอชสีให้ดูนะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ สีชมพูอ่อนๆดูเป็นธรรมชาติเนื้อบางเบามากค่ะ เดี๋ยวจะลองทาให้ดูนะคะ ส่วนวิธีการสั่งซื้อลิปบาล์มของแบรนด์ alinda ของเรานะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook ของทางบริษัท หรือจะซื้อตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
ต่อไปนะคะเป็นประเภทลิปทินท์ ลิปที่กำลังเป็นที่นิยมของสาวมัธยมและมหาลัยค่ะ พอลิปทินท์ของเราเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งปากแก้มแล้วก็ตา พูดได้เลยว่าแท่งเดียวเนี่ยครบจบทุกปัญหาค่ะ และทาง alinda ของเรานะคะ ใส่ใจคุณลูกค้า เพราะว่าในตัวเนื้อลิปเนี่ยมีสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งตัวเนื้อลิปของเรานะคะ มีความเป็นน้ำๆพอทาออกมาแล้วจะให้รู้สึกถึงความชุ่มชื้น เดี๋ยวเราจะมาสวอชสีให้ดูนะคะ นี่คือสีที่มีของเรานะคะ ทางแบรนด์ alinda ได้ผลิตออกมา 3 สีที่เป็นที่นิยมสำหรับกลุ่มวัยรุ่นและนักศึกษา ลักษณะของลิปนะคะ
ซึ่งลัก
เราทำทรงออกมาให้ ทากับปากแล้วไม่เลอะ ไม่เลอะขอบ ไม่ต้องเติมระหว่างวันค่ะ ติดทนนาน ให้ความชุ่มชื้น เห็นแบบนี้แล้วทุกๆท่านพร้อมจะมาเป็นครอบครัว alinda กับเราหรือยังคะ ฝากติดตามและกดสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ alinda หรือแอดไลน์ alinda 64ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีลิปกึ่ง matte เป็นลิปที่กลุ่มนักศึกษาให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เหมาะสำหรับสาวๆ ที่มีริมฝีปากสวยได้รูปมากที่สุด ส่วนคนที่มีริมฝีปากหนา หรือว่าบางจนเกินไป การทาลิปกึ่ง matte อาจจะมีความยุ่งยากสักเล็กน้อย เพราะจะต้องทาในปริมาณที่เหมาะสม และเกลี่ยให้เรียบเนียนเข้ากับริมฝีปากมากที่สุด โดยลิปกึ่ง matte มีคุณสมบัติโดดเด่นในเรื่องของความติดทนนาน สีสันชัดเจน ทาแล้วดูสวยดูมีเสน่ห์ และที่สำคัญ ไม่ต้องทาซ้ำระหว่างวันหลาย ๆ ครั้งค่ะ ดิฉันจึงขอยกตัวอย่างเป็นลิปกึ่ง matte โทนสีชมพูอมแดงนิด ๆ สีนี้เป็นสีที่สาว ๆ ทุกคนควรจะมีค่ะ เป็นสีที่ทาแล้วดูขับผิวมาก ๆ เลยนะคะ นี่ค่ะ สีนี้จะเหมาะกับสาวๆ ที่มีผิวขาวเหลือง ผิวขาวอมชมพู ผิวสองสี เพราะว่าเป็นสีที่ทาแล้วดูขับผิวให้สว่างแล้วก็โดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อควรแนะนำในการทาลิปกึ่ง matte นะคะ สำหรับคนที่มีผิวแห้งหรือว่าผิวปากแห้ง ลอกเป็นขุย ควรทาลิปบาล์มก่อนนะคะ แล้วค่อยตามด้วยลิปกึ่ง matte ค่ะ เพราะว่าจะทำให้เกลี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวลิปยี่ห้อ alinda รุ่นเนื้อ matte นะคะ ซึ่งจะเหมาะกับวัยทำงานมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เพราะว่าลิปเนื้อลิปนะคะ มีความเข้มข้นสูงมากและติดทนนานระหว่างวันนะคะ ไม่ว่าเราจะรับประทานอาหารหรือดื่มน้ำนะคะ จะไม่ติดแก้วไม่ติดหลอดแน่นอนค่ะ ซึ่งเขาจะทำออกมาด้วยกันทั้งสองสีนะคะ 401 และ 402 สามารถใช้ได้ทุกสีผิวและใช้ได้ในทุกๆวัน และในทุกๆโอกาสเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวอชสีให้ทุกคนได้ดูกันเลยค่ะ
ซึ่งนี่จะเป็นสีทั้งสองสีที่เราได้ออกมานะคะ เนื้อจะมีความแมตต์มากๆนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับวัยทำงานมากจริงๆค่ะ และใช้ได้ทุกโอกาสด้วยนะคะทั้งสองสีนี้
และนี่ที่ทาอยู่นะคะเป็นสี01ค่ะ สีออกนูดๆนะคะ สีนี้ใช้ได้ทุกโอกาสและใช้ได้ทุกสีผิวนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ และสีนี้นะคะเป็นสี 02 ค่ะ ซึ่งสีนี้นะคะจะสว่างขึ้นมาหน่อยสังเกตนะคะว่าเป็นลิปแมทแต่ไม่ตกล่องค่ะ และสีเม็ดสีชัดและสวยมากๆเลยนะคะ ใช้ได้ทุกโอกาสและทุกสีผิวจริงๆค่ะ และนี่ทั้งสองสีนะคะ และราคาก็ไม่แพงด้วยค่ะ แท่งละ 129 บาท ถ้าซื้อทั้งสองสีนะคะ จะลดเหลือแท่งละ 100 บาทค่ะ เป็นโปรโมชั่นจากทางแบรนด์เรานะคะ หาสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์นะคะ เพจลิปอลินดาของเราเลยค่ะ
สำหรับราคานะคะ ลิปของเราจะอยู่ที่ราคา 129 บาททุกแท่งค่ะ ส่วนโปรโมชั่นเมื่อซื้อ 2 แท่ง หรือจับคู่กับสินค้าภายในร้าน เราส่งฟรีให้เลยค่ะ ส่วนโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ ซื้อลิปทั้ง 4 ตัว หรือ 4 แท่ง สีไหนก็ได้ จาก 516 บาท เหลือเพียง 480 บาท แถมส่งฟรีค่ะ สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ alinda 64 หรือเพจ Facebook alinda ค่ะ